ช่วงรู้สู้โรคค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะการที่เราจะเลือกรับประทานอาหารค่ะเราต้องใส่ใจในเรื่องของประโยชน์ที่เราได้รับด้วยนะคะวันนี้เราจะพูดถึงอาหารที่มีวิตามินซีสูงค่ะวันนี้มาร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกราชบำรุงพืชอาจารย์ประจำวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์คะช่วงนี้ยังมีการแพร่กระจายของโควิด -19 อยู่เราก็ต้องมีการเสริมความแข็งแรงเพิ่มภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงสู้กับโรคได้ค่ะ
ครับผม ครับผม
วิตามินซีถือว่าเป็นสิ่งสำคัญไหมคะในการสู้โรค
โอ้อันนี้สำคัญมากเลยนะครับในการที่จะช่วยเสริมเกราะคุ้มกันนะครับให้กับร่างกายนะครับในการเสริมภูมิต้านโรคแล้วก็ช่วยชะลอวัยได้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อื
นะแล้วประโยชน์ค่อนข้างเยอะ
ม ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะเน้นเลยว่าเอ๊ะช่วงนี้นะครับยังเป็นช่วงยุค New Normal อยู่เราต้องเน้นเรื่องของภูมิคุ้มกันที่
อืม
เพิ่มมากขึ้นนะครับวิตามินซีก็เป็นแหล่งอันหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยเป็นสารอาหารที่สำคัญเลยในการที่จะเสริมภูมิคุ้มกันได้นะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
วิตามินซีมันก็จะมาจากหลากหลายเนาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ในพืชผักผลไม้
ค่ะ อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่จะเลือกซื้อพืชผักผลไม้ทั้งหลายแหล่ที่เป็นแหล่งของวิตามินซีอาจารย์เน้นย้ำเลยในช่วงยุค New Normal ด้วยนะครับบางทีเราไปตลาดเราไปซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ อืม ค่ะ
เราไปหยิบจับเลือกผักผลไม้ทั้งหลายแหล่
ค่ะ
คุณต้นอ้อมาปุ๊บไอจาม
อืม
บางทีแบบเฮ้ยมีละออง
ค่ะ
นะครับหรือ <laughs> มีการ
บางทีเราก็ไปจับ
เชื้อทั้งหลายแหล่เราจับพืชผักผลไม้แล้วก็ต้องการวิตามินซีนี่ผักสดๆนะหยิบขึ้นมา
ผัก ค่ะ อืม อืม
ไม่ได้ซื้อวางคนถัดมา
ค่ะวางต่อ หยิบมาต่อค่ะ
จับต่ออีกถูกต้องครับแล้วเราไม่ได้ระวังแค่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
เราต้องระวังพวก
เชื้อโรคด้วยนะคะ
เชื้อโรคเชื้อก่อโรคทั้งหลายแหล่นะครับที่แฝงมาฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดี
ค่ะ ผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมีอะไรบ้างนะคะ
พอพูดถึงวิตามินซีสูงเนี่ยคนส่วนใหญ่เข้าใจว่ามีเฉพาะในผลไม้เท่านั้นแล้วเข้าใจว่ามีเฉพาะในผลไม้ที่มีรส
เปรี้ยว
เปรี้ยวซึ่งอาจารย์บอกเลยนะครับว่าไม่จำเป็น
ค่ะ
ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวไม่จำเป็นที่จะต้องมีวิตามินซีสูง
ค่ะ
อย่างผักง่ายๆเลยเนี่ยผักคะน้าเนี่ยวิตามินซีสูงนะครับ
อืมเขียวๆเนี่ยนะคะ
1 ขีดเนี่ยมีวิตามินซีสูงถึง150มิลลิกรัมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผักเราจะไปปรุงประกอบผ่านความร้อนฉะนั้นแล้ววิตามินซีมันก็จะสูญสลายไปได้เช่นเดียวกันมันไม่เหมือนกันกินผลไม้สดหรือกินผักสดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างพริกหวานวิตามินซีก็สูงคะน้าในพริกหวานในบรอกโคลีกะหล่ำดอกนะครับพวกนี้เนี่ยแตงกวา
ค่ะ อา
ง่ายๆเลยเป็นแหล่งของวิตามินซีรับประทานเล่นนะครับได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องหั่นนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะเวลาเราหั่นเนี่ย มันจะเพิ่มพื้นผิวในการที่จะสัมผัสกับอากาศ
อืมค่ะ
หรือความร้อนนะแล้วมันก็ทำให้วิตามินซี
ที่อยู่ด้านในใช่ไหมคะ
ที่อยู่ข้างในเนี่ย
ค่ะ
มันถูกออกซิไดซ์นะครับหรือสูญเสียความเป็นวิตามินซีไปลำไส้ของเราเนี้ยนะครับมีกลูตาไทโอนอยู่ที่เซลล์ลำไส้
อืม ค่ะ
เจ้ากลูตาไทโอนนั้นเนี่ยมันจะช่วยในการเปลี่ยนวิตามินซีที่ถูกเสื่อมสลายไปสูญสลายไปเนี่ย
อืม
จากออกฤทธิ์ได้ไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ดีแล้วเนี่ยกลับมาฟื้นคืนชีพซึ่งระดับกลูตาไทโอนในแต่ละคนในร่างกายของแต่ละคนเนี่ย
ไม่ดีอา ค่ะ
มันแตกต่างกันไปนะซึ่งมันขึ้นอยู่กับสารอาหารที่เราได้กิน
ค่ะ อืม
ถ้าเรากินสารอาหารครบถ้วนดีพอเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอน
ค่ะ
นะไม่ได้ไปกินกลูตาไทโอนเป็นเม็ดนะ
อืมเป็นอาหารเสริมนะคะค่ะ
เป็นอาหารนี่แหละครับผม
ค่ะ
มันก็จะช่วยในการที่จะทำให้วิตามินซีฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ผลไม้เหมือนกันนะครับผลไม้ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเป็นพืชตระกูลส้มใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นส้มสารพัดส้มเลยนะส้มโอส้มเขียวหวานนะครับมะนาวอย่างเงี้ยครับอย่างมะนาวอย่างเงี้ยครับมีวิตามินซีเราบอกวิตามินซีสูงใช่ไหมครับจริงๆแล้วจากผลการวิเคราะห์ปริมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ascorbic acid หรือวิตามินซีในมะนาวเนี่ยต่อ100กรัมนะหรือ1ขีดของมะนาวมีวิตามินซีประมาณ30มิลลิกรัม
ค่ะ ซึ่งก็ไม่
ในขณะที่ส้มเนี่ยประมาณ 60 ฝรั่งประมาณ 90 ใช่ครับผมมะขามป้อมประมาณ 280มะขามป้อมนี่วิตามินซีสูงสุดครับสูงมากสตรอเบอรี่ขอให้เป็นพืชผักเถอะไม่จำเป็นต้องมีรสเปรี้ยวอย่างที่อาจารย์บอกมะนาวเปรี้ยวจี๊ดเลยแต่วิตามินซีมันก็ไม่ได้แบบเฮ้ยสูงกว่าผลไม้บางชนิดเช่นมะละกออย่างเงี้ยครับ
อ๋อส้มเยอะกว่า อู้ฝรั่งมากกว่าอีก โอ้โฮ อืม อืม ค่ะ
มะละกอวิตามินซีต่อ100กรัมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ80มิลลิกรัมของวิตามินซี
อ๋อก็เยอะนะคะอืม
เห็นไหมครับทั้งที่มะละกอไม่ได้เปรี้ยวเท่ามะนาว
ค่ะ
ความเปรี้ยวของมะนาวเนี่ยมันก็จะเป็นพวกกรดเช่น citric acid นะ
อืม
กรดเหล่านี้ไม่ใช่วิตามินซีแต่ก็มีประโยชน์สำหรับร่างกายคือเวลาร่างกายได้รับไปแล้วเนี่ยมันจะไป metabolize หรือถูกสลายให้กลายไปเป็นสารที่มีฤทธิ์เป็นด่างนะแล้วทำให้ร่างกายหรือเลือดของเรามีความเป็นด่างก็เสริมภูมิคุ้มกันได้ครับ
อืม
เพราะเลือดที่เป็นด่างเนี่ยมีการศึกษาวิจัยนะครับทำให้ไวรัสหรือเชื้อโรคเนี่ยบุกรุกเข้าสู่เซลล์ได้น้อยกว่าเลือดที่เป็นกรด
ค่ะ อื
นะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอาหารสร้างกรดกินอาหารหวานจัด
ม โอ้โฮก็ยิ่ง
น้ำตาลสูง
อืม
ได้รับคาเฟอีนมากนะครับกินเบเกอรี่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
เลือดมีความเป็นกรด
เป็นกรด
ภูมิคุ้มกันก็ลด
ลดลงอืม
ถูกต้องครับเหมือนคนเป็นเบาหวานน่ะน้ำตาลในเลือดสูง
ค่ะ
ภูมิลดเป็นแผลติดเชื้อหายยากแล้วนอกเหนือจากพืชผักผลไม้ครับทุกวันนี้ฮิต
อืม อืม
hot popular กันมากเลย
มากตอนนี้มีวางจำหน่ายเยอะมากเราเลือกยังไงดีคะ
น้ำวิตามิน <laughs> พึงสังเกตครับที่ฉลากครับฉลากเนี่ยมันจะระบุและมี ปริมาณวิตามินและสารอาหารต่างๆเท่าไหร่
อืม
เราต้องดูเรื่องของน้ำตาล
อ่า
เป็นสำคัญเลยเพราะมีหลายยี่ห้อเลยนะครับบางยี่ห้อเนี่ย1ขวดเนี่ยน้ำตาลสูงถึง9กรัม
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ประมาณ2ช้อนชาเลยครับตามปริมาณที่สสสหรือองค์การอนามัยโลกแนะนำน้ำตาลในแต่ละวันเนี่ยไม่ควรเกิน25กรัม
ค่ะ
แล้วกินน้ำวิตามินเสริมบางยี่ห้อน้ำตาลสูง
อ๋อ
หรือสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลบางตัวที่
ค่ะ
เราต้องพึงระวังนะครับเพราะว่ารับประทานเยอะเกินไปก็ไม่ดีถ้าเกิดว่าเรากินพืชผักผลไม้เพียงพออยู่แล้วในแต่ละวันนะอาจารย์บอกเลยว่ามันก็ไม่จำเป็น
อืม อืม วันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกราชบำรุงพืชค่ะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ